สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ ปลอดเถา วันนี้จะมานำเสนอบอร์ดเกม Unplug ตะลุยระบบสุริยะนะคะ โดยคำชี้แจงของเรานะคะก็คือให้นักเรียนพานักบินอวกาศไปยังดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะตามสถานที่ที่สุ่มได้จากกล่องสุ่มนะคะ ซึ่งจะมีการเขียนโค้ดโดยใช้จำนวนครั้งของบัตรคำสั่งตามผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ โดยบัตรคำสั่งของเรานะคะก็จะมีอยู่ว่าสีม่วงแสดงถึงการขึ้นด้านบนนะคะ สีชมพูคือลงล่างค่ะ สีฟ้าคือมาทางซ้าย สีเขียวคือไปทางขวาค่ะ โดยขั้นตอนแรกในการเล่นนะคะ เราจะทำการสุ่มบัตรมาหนึ่งใบนะคะ แล้วเราจะได้คำสั่ง อาทิเช่น เดินทางไปยังดาวพฤหัส โดยใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด เก้า ลบ สาม ลบ หนึ่ง บวก หนึ่ง จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราจะต้องคำนวณหาผลลัพธ์ก่อนนะคะว่า เก้า ลบ สาม ลบ หนึ่ง บวก หนึ่ง จะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็มาหาเส้นทางของนักบินอวกาศไปยังดาวพฤหัสตามที่เราคำนวณได้นะคะ จากนั้นเมื่อเราได้เส้นทางแล้วเราก็ใช้บัตรคำสั่งมาเขียนโค้ดเพื่อพานักบินอวกาศไปยังสถานที่ที่สุ่มได้ โดยใช้จำนวนบัตรคำสั่งตามผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ตัวอย่างในการเล่นนะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มตัวอย่างมาหนึ่งอันนะคะ ก็คือเดินทางไปยังดวงอาทิตย์โดยใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด ห้าบวกหกลบสองบวกสามลบห้านะคะ ซึ่งจะเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ โดยในการเดินทางของนักบินอวกาศไปยังดวงอาทิตย์ เราใช้บัตรคำสั่งให้ทั้งหมดเจ็ดใบ เราก็มาร่างเพื่อหาเส้นทางที่ครบเจ็ดบัตรคำสั่งกันนะคะ ถ้าครูจะขึ้นด้านบนก่อนแล้วมาทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะไม่ครบเจ็ดใช่ไหมคะ ดังนั้นครูจะมาทางเส้นทางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดพานักบินอวกาศไปยังสถานที่ที่สุ่มได้กันเลยนะคะ ก็คือมาทางด้านซ้ายสองก็คือสีฟ้าสองนะคะ หนึ่ง สอง ต่อมานะคะ ลงล่างอีกหนึ่งก็คือสีชมพูค่ะ ต่อไปนะคะ ไปทางด้านซ้ายอีกหนึ่ง สอง ก็คือสีฟ้าอีกสองนะคะ จากนั้นเราก็จะได้เส้นทางขึ้นบนอีกหนึ่ง สอง ก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งเส้นทางที่เราจะพา นักบินอวกาศไปยังดวงอาทิตย์ก็จะได้ เป็นซ้ายซ้ายลงล่างหนึ่งแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ ขึ้นบนอีกสองนะคะทั้งหมดจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบตามจำนวนบัตรคำสั่งที่เราได้ค่ะอย่างถ้าเป็นเช่นนี้แสดงว่าเราทำภารกิจสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ